ทำอาหารต้องล้างมือสะอาด เรามาทำอาหารกัน
มีปีกไก่เต็ม
อ่าปีกไก่ ปีกไก่เต็มหรือปีกไก่เค็มวะ
มี สันนอกหมู
โอเคสันนอกหมู
ปีกไก่เต็มอ่ะ อันเดิมสอง
ไปล้างไปหมัก
เตรียมกันเลย
ทำไมไม่ใส่ชามใหญ่ๆแล้วล้างทีเดียวเลยวะ
บอกเฟรมบอกว่าให้ล้างทีละ มันโง่ไหมมึงว่า
โง่ ตากล้องเห็นด้วยครับ
เอาใหม่ตัด เรามีเทคนิคเรามีเทคนิคคือตอนล้างเราต้องใช้เกลือนะครับเราจะดูดซับความคาวออกไป
อ่า
ไปเรื่อยแล้วมึงก็ไปเรื่อยแล้ว
เกลือเอาไม่ได้ไปเรื่อยเรียก
มึงใส่โซดา
เกลืออยู่นี่เกลืออยู่นี่
โอ้มีฝนด้วย
น้ำตาไหลสิ
มีฝนด้วย เค็ม นาทีวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่มัน
มันอยู่ในท้องเรากระเพาะเรามีกรดไงกระเพาะเรามีกรด เพื่อความสะอาดไงแต่เขาว่าเราไม่สะอาด
โอเคโอเค
เช็ดเนื้อให้แห้ง
ให้แห้ง
โอ้ยกูสีแดงเลยโอ้ย
เครื่องแดงเลย
ปกติมันต้องเป็นทิชชู่ที่ดีกว่านี้เดี๋ยวกูไปหยิบ
โอ้ดีทูวัน นี่ยังไม่ได้คัดเลย
เออ คุณตัดคะแนนต้องเป็นทิชชู่
ไม่เป็นทิชชู่เฉพาะไง
ทิชชู่ที่เอาไว้เช็ดตัวอะไรเงี้ย
ไก่ก็เหมือนหมูก็เหมือนตูดนะครับเราควรล้างให้สะอาดก่อนกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงกินตูดเหรอเพื่อน เด็กแน่เลยเด็กๆปสาม โอเคพร้อมหมักแล้ว จึ๊บ ครับเราก็ถึงขั้นตอนหมักกันแล้ว พี่จอย
โดย
ขันไม่ออก
พอพอพอ พอพอ
ทอดหอยนางรม
เยอะเยอะ
ไม่ใส่เยอะไม่ดีนะ อย่าเลย
อีก อีก
เฮ้ยมันต้องเยอะมันต้องเยอะกว่านี้มันมันเยอะมันเยอะจริง
เออ อีกจริงเหรอวะ มึงดูดิไก่ยังเยอะ
ท่วมท่วมเลยท่วมท่วมเลย
โอเคโอเค พอแล้ว
เอาอีก
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยมันจริงๆมัน
เชื่อกูเชื่อกูกูเป็นเชฟ
มันจะไม่เค็มมันจะไม่แซ่บจี
เค็มอะไรมันยิ่งจะไม่แซ่บ
มามาเดี๋ยวกูให้เอาแบบพอกลางๆ
ไม่มีน้ำข้าง
ขออีกขออีกท่วมท่วมกว่านี้ฝั่งนี้ยังไม่โดนเลย
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว
น้ำตาล
โอ้ปากใส่เยอะ
ไม่ใช่ ผิดคิว
โอ้ ใส่
ใส่ใส่จริง
อีกอีกอีก พอ
วัตถุดิบลับของเรานะครับมันเป็นเคล็ดลับความอร่อย
ทุกครัวต้องมี
กินแล้วสุขภาพไม่มี ผงชูรส
ผมชูรสแม่งแล้วตี
กินแล้วสุขภาพดี รสชาติอร่อยดี
บอกเลย
นัว
นัว
พอ มาจะเริ่มแล้ว
ขยำ
นั่งนี้ก่อน
ไม่ต้องล้าง
เราจะต้องเอาพวกที่มันเป็นซอสลงไปข้างล่างก่อน
เฮ้ย
ปิดประตูก่อนก็ได้นะ
หอม
อร่อย
เอ้ย
โอ้โหกลัวแล้ว
แรงๆแบบแรงขึ้นอีกแรงขึ้นอีกอ้าวมีนชิมดิอร่อยยัง
เสร็จละ
เลีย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 
ไม่ดีกว่า <laughs> ผมว่าไม่ดีกว่านะ
แต่มันแม่กูชิมนะ
มัน มันไม่ขนาดนั้นนะมีมันเลียได้กูยังเลีย
นี่ไง
พี่จืด
ปิ้งอยู่ดีก็มา
ปิ้งเอ่อ
วัตถุดิบเดิม
ใส่แล้ว
วัตถุดิบเดิมเลยนะครับ
พอ อีก พอพอพอ
แต่
พอแล้ว อืม
ออกมาสักทีวะ
พอพอ เข้าถึงเนื้อ
มันก็ดึงออกไปดีวะ
ไม่ได้มันเปื้อน
เออจริงด้วย
ไป
น่ากินจังเลยครับน่ากินจังเลยครับน้องน้องน้อง
อะไร แดนเซอร์เฉย เป็นแดนเซอร์เฉยเลย แปลกอะ เดี๋ยวมันกีตาร์ไหนอะไรสัก ไม่กีตาร์แล้ว น่าจะลง
มันมากกว่าสิบห้านาทีแล้วครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะทอดแล้ว
ส่งให้แบบ
นี่คือน้ำมันที่เราเตรียมเอ้ยเปิดอันนี้ รอน้ำมันเดือด แล้วก็เนื้อหมูหมัก
ใส่แรงๆไปก่อนเลยไฟอ่ะ
เราเราจะทอดหมูก่อนกัน
เปิดไฟแรงๆก่อนเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาดิ
เอฟเฟกต์ดีมาก
Sound so good เออหอมเพราะกูหมักเอง
โจกันคุยอยู่
เดี๋ยวตากล้องไปหาอะไรกินก่อนแป๊บนึง
เฉยเลย
ตู้เย็นเพื่อนก็เหมือนตู้เย็นเรา
อนามัย
เนี่ย เนี่ย
คนนะ ลงเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปยุ่งกับไม่เกี่ยวกู อืม แล้วก็ลายซอสอือไม่น่ากินเลย โคตรน่าเกลียด
อร่อยครับพี่
อร่อยครับ